ทุกคนคะคนรักสัตว์นะคะ ต้องใจฟูแน่ๆวันนี้จะพาทุกคนไปชม พามาดูบ้านน้องหมาน้องแมวที่เขาถูกมาปล่อยนะที่ออสเตรเลียเนี่ยถ้าเขาเอาหมาแมวไปปล่อยเนี่ยเขาจะไปอยู่กันยังไงทุกคน
ว่างๆอยากเลี้ยงแมวมาที่นี่เลยจ้า มารับน้องไปเลี้ยงได้นะคะพี่ๆ ทั้งหมาแมวและสัตว์ต่างๆ เลยไปดูกัน
โอ้โหใครก็ช่างใจร้ายเอาหนูมาปล่อยนะลูก
ศูนย์รับเลี้ยงสัตว์ของประเทศออสเตรเลียนี้ก็เป็นศูนย์ของรัฐบาลเขาเลยนะเนี่ยทุกคนเข้าจะออกก็คือปลอดภัยมากโอ้โหพี่แมวเรานอนตากแอร์เย็นช่ำทั้งคืนทั้งวันแม่ก็ว่าสังเกตทำไมหมาแมวไม่มีเกลื่อนถนนเหมือนที่บ้านเราอะนะโอ้ยอยู่ดีกินดีกว่าไก่ในเล้าบ้านฉันอีกมีมุ้งลวดกั้นอย่างดีจ้ะพี่แมวประตูกระจกเพราะว่าต้องเปิดแอร์ให้เขาทั้งวันนะอาหารเติมตลอดเวลาทั้งอาหารเปียกอาหารแห้งมีห้องน้ำในตัวส่วนตัวพร้อมเหมือน VIP แมวอะ
จะ นอน อา โอ้ กะ ประ อา แมง ฮ่า โอ้
โอ้ยอยากเกิดเป็นแมวเจ้าหน้าที่ก็คือกำชับแล้วต้องล้างมือนะก็จะมีทีมแพทย์อะไรของเขาเลยแหละไปดูบ้านน้องหมากันบ้างทุกคนจ้ะน้องหมานี่เราก็จะอยู่แบบว่าสมถะสไตล์ชีวิตหมาเลยล่ะก็จะมีทั้งลานกลางแจ้งแล้วก็มีร่มให้เขานอนเห็นมาข้างในนั้นอาจจะเป็นห้องหมาก็มีนะ
เว้ย ต้อง เขา น้อง สับ เขา
<laughs> ก็เหมือนบ้านหลังนึงอะเหมือนแบบว่าทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวอะนะมีทั้งลานกลางแจ้งแล้วก็มีห้องลับข้างในนะหมาเขานอนเขาก็จะไปนอนในห้องเขาเห็นไหมเห็นมีห้องข้างในเห็นปะโอ้โหหมาก็แบบว่า
มัน มี เวลา โอ้
VIP จริงๆ
อันนี้
สำหรับแมวที่แบบว่าคนจองทุกคนมีคนจองมั่งป่วยมั่งไม่สบายมั่งก็มีไม่พร้อมให้ญาติเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ใช่ก็แบบว่ามันเป็นกฎระเบียบอะไรเขาแหละอันนี้ห้องว่างเขาบอกว่าเพิ่งมีคนมารับแมวไปอ๋อแล้วก็มีคนเอามาปล่อยเรื่อยๆมีคนมารับเรื่อยๆนั่นแหละทุกคนคนออสเตรเลียนะขี้เหงานะเพื่อนๆคนจ๋าใครๆก็อยากมีหมามีสัตว์เลี้ยงมีแมวค่ะทุกคนป้ายบอกว่าน้อง
มี แบบ อัน คน ทุก แถมมี
nap time ก็คือแบบน้องหลับอยู่นะ ทุกคนอย่าเข้าไปกวนนะโอ้ยน่ารักมากถ้าแมวหมาเขาหลับอ่ะเขาก็จะมีป้ายบอกหมาแมวก็มีเวลานอนนะคุณไปกันต่อยาวๆไปโอ้ยแมวพี่แมวพี่แมวพี่แมวโอ้ยเอาใจทาสแมวเขาหน่อยโอ้ยน่ารักอ่ะโอเค
ไง
ทุกคนก็ให้ดูกันคร่าวๆเดี๋ยวพาไปชมใหม่เพราะว่าเราจะมากันบ่อยๆแน่นอนเพราะว่านี่ก็ใช้เวลานานมากออกยากมากเพราะว่ามันฟินนะทุกคนเงื้อ